ลงสินค้ายังไงให้ขายดี เดี๋ยววันนี้มาฟังพี่องุ่นได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่องุ่น Thanya Etsy Easy ปั้นแบรนด์ให้ Go Inter นะคะ วันนี้พี่องุ่นจะมาพูดถึงวิธีการลงสินค้า ว่าเราจะลงสินค้ายังไงนะคะ เดี๋ยวพี่องุ่นจะทำให้ดูเนาะใน มือถือ ซึ่งอันนี้เป็นการลงที่ง่ายสุดละ แค่มือมีมือถือแค่เครื่องเดียวเราก็สามารถลงสินค้าใน Etsy ได้ คือใน Etsy เนี่ย ถ้าไปลงในเครื่องอะค่ะ ในคอมพิวเตอร์หรือใน พี ซี มันจะมีรายละเอียด ขึ้นมาอีกเยอะเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพี่องุ่นมองว่าเดี๋ยวถ้าเกิด เรามีมือถืออย่างเดียวเราลงมือถือก่อนก็ได้อะค่ะ มันก็เป็นอะไรที่ง่ายสะดวก แล้วก็เวลาลงไปแล้วเดี๋ยวถ้าเรามีคอมพิวเตอร์หรือ พี ซี เดี๋ยวกลับไปแก้ทีหลังได้นะคะ ลองดูเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่องุ่นจะลองลง เกาะอกขนนกให้ดูเนอะ ซึ่งแบรนด์พี่องุ่นขายขนนกเนาะ ยังไงติดตามเลยนะคะ พี่องุ่นทำด้วยมือถือนะคะ กดบวกด้านบนขวามือนะคะ เพื่อลงสินค้านะคะ I did คือเราทำเอง a member of my shop คือสมาชิกทำหรือว่า another company or person ทำให้เรานะคะ ก็กดตามนั้นเลยค่ะ สินค้าเป็นอะไรของพี่องุ่นเป็น a finished product แต่ถ้าเกิดของเพื่อนๆเป็นอะไหล่อุปกรณ์ก็ กดคำว่า a supply or tool นะคะ อันนี้ ค่ะ ต่อไปนะคะ When did you make it ทำเมื่อไหร่ของพี่องุ่นเป็น made to order ถ้าของเพื่อนๆทำเสร็จแล้วก็บอกปีพศที่ทำ หรือว่าถ้าเป็นงานวินเทจ ก็ต้องบอกปีคศนะคะที่ วินเทจอันนั้นมันมาตั้งแต่ปีไหนอะไรเงี้ย category ก็ของพี่องุ่นเป็น clothing ค่ะ ถ้าของใครเป็น accessory หรือเป็น jewelry หรือเป็น home and living อะไรก็กดตามนั้นเลยค่ะ แต่ละคนจะสินค้าการกดไม่เหมือนกันนะคะ นี่ของพี่องุ่นทำเสื้อผ้าให้ดู What type of clothing ของพี่องุ่นเป็น woman clothing เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิงนะคะ ของใครเป็นของเด็กผู้หญิงเด็กผู้ชายก็กดไปเลยค่ะ สินค้าเป็นอะไร อันนี้ ชนิดสินค้าของพี่องุ่นเป็น Top and Tee คือเป็นเกาะอกนะคะ ก็กด Top and Tee แล้วเดี๋ยวเขาจะลงรายละเอียดเข้าไปอีกอะค่ะ ว่า Top and Tee คือเป็น Crop Tube Top เนี่ยพี่องุ่นก็กดอันนี้ เพราะของพี่องุ่นเป็น Crop Top แล้วก็กด Crop Top อีกค่ะ อันนี้เป็นการเขาเรียกว่า ลงคุณ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะ Category คือประเภทสินค้านะคะ ต่อไปคือการ ลงรูปภาพแล้วค่ะ สำหรับรูปภาพนะคะที่ใช้เนี่ยเป็น สิบ ภาพนะคะ ทาง Etsy แนะนำว่าต้องเป็นรูปภาพที่แสงธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีทั้งคนใส่ ถ้าเป็นเสื้อผ้าก็มีรูปคนใส่ ใส่ออกมาเป็นยังไง สินค้าเป็นอะไร แต่ของพี่องุ่นจะใส่ ตาราง เขาเรียกตารางบอกไซส์อะ แล้วก็สี แล้วก็เป็นวิธีวัดขนาดวัดยังไงอะค่ะ เพราะว่าของพี่องุ่นอะทำไซส์ขึ้นมาเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกับของเขาเลยทีเดียว แต่ก็จะบอกขนาดอกเอวสะโพกไว้นะคะ โอเค อันนี้คือของพี่องุ่นที่แตกต่างนะคะ ต่อไปคือการเขียน title ก็ของพี่องุ่นจะเขียนชื่อแบรนด์ตัวเองทุกครั้งนะคะ เพื่อตอกย้ำแบรนด์ตัวเองว่า เอส จี Insta นะคะ ต่อไป description คือคำอธิบายลักษณะสินค้าค่ะ พี่องุ่นทำไว้แล้วก็กดไปลงไปเลยนะคะ อันนี้ shipping ของพี่องุ่นกดเป็น free shipping ทั่วโลกค่ะ ตั้งว่าฟรีทั่วโลก อันนี้นะคะ เมื่อก่อนนี้ก็ตั้งไว้หลายแบบให้เลือกเยอะมากอะ แต่ว่าการตั้ง free shipping ทำให้เราถูกดันขึ้นมา อันนี้การตั้งสินค้าเป็น auto หรือ renew นะคะ ก็ของพี่องุ่นเป็น auto ค่ะ ต่อไป tag tag สิบสาม tag นะคะ ที่เราต้องใส่ให้กับสินค้าเราซึ่งจำเป็นมากในการค้นหาบน Etsy นะคะ เอ่อ ถ้าคิดว่าถ้าฝรั่งจะมาซื้อของเรานะ เขาจะกด เอ่อ ใช้ keyword ว่าอะไรก็ลองหาแล้วก็มาใส่ดู พี่องุ่นเคยทำคลิปวิธีหา tag ไว้ด้วยนะคะ อันนั้นลอง ลองกลับไปดูกันนะคะ Material หรือสินค้า สินค้าเป็นอะไร อันนี้วัสดุที่ใช้ทำอะค่ะ ของพี่องุ่นเป็นขนนก เป็นมีซิป มีซับในอะไรก็ใส่ไปนะคะ ของเพื่อนๆเป็นอะไรก็ใส่ลงไปได้ สิบสาม material เนาะ ต่อไป อ่า เป็น section นะคะ ก็เป็น clothing เป็น clothes ก็สามารถแยกประเภท section สินค้าเราได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เป็น attribute ก็คือคุณลักษณะสินค้านะคะ ของพี่องุ่นจะตั้งเป็น ยู เอส numeric เพราะว่า ยู เอส นี่เป็นของคนอเมริกาค่ะ เพราะว่า Etsy เนี่ยเป็นลูกค้าหลักคืออเมริกานะคะ แล้วก็สี สีเนี่ยพี่องุ่นเป็นสีชมพูสีแรก สีที่สองก็จะเป็นสีขาวแล้วกัน แต่จริงๆของพี่องุ่นจะลงไว้แบบรูปละสีเลยอะค่ะ เพื่อให้สินค้าในร้านดูเยอะๆอะไรเงี้ย ครับ อ่า clothing style เป็นสไตล์แบบไหน ก็ลองเลือกดูนะคะ search ใน Google ดูได้เลยค่ะ สไตล์ mod military สไตล์โลลิต้า สไตล์โบโฮ สไตล์ฮาราจูกุ ก็มีหลายสไตล์ให้เลือกอะค่ะ เนาะ อ่า ของพี่ streetwear แล้วกัน <laughs> ก็น่าจะได้อยู่ ต่อไป เป็น pattern pattern เป็นยังไง ของพี่องุ่นเป็นใช้คำว่า solid แล้วกันนะ เป็นสีแบบสีล้วนอะ sleeve length ความยาวของแขนของพี่องุ่นไม่มีแขนก็ sleeveless ไปนะคะ ต่อไปเป็น neckline คือคอ คอเป็นแบบไหน เขาก็มีมาให้เลือก มี V มีคอรูปหัวใจ คอรูปอะไรต่างๆ นานา เราก็เลือกไปเลยค่ะ ว่าของเราคอเสื้อเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ เป็นคอเต่า หรือเป็นเอ่อเป็น off the shoulder คือแบบเปิดไหล่หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือก็ลองไปดูสินค้าของเรานะคะ อันนี้เป็นเสื้อผ้าเนาะ ต่อไปนะคะมี hood หรือเปล่าของพี่อุ่นไม่มีก็บอก no ไปนะคะ ไม่มี occasion เป็นอะไร โอกาสเป็น prom แล้วกัน จริงๆมันก็ได้เยอะ wedding ก็ได้นะ birthday ก็ได้หมด ต่อไป holiday ก็น่าจะคริสต์มาสมั้ง อันนี้เราก็ถ้าเราติ๊กอันนี้แล้วเราก็ไปเขียนแท็กเราก็ไม่ต้องซ้ำนะคะในแท็ก ต่อไปนะ reversible คือเปลี่ยนได้ไหมก็เปลี่ยนไม่ได้เนาะ ต่อไปอันนี้เราก็มา variation คือไซส์ต่างๆ ที่ตอนแรกเราบอกว่าเราจะเป็น ยู เอส ใช่ไหมเราก็มาเขียนรายละเอียดไซส์ว่า ยู เอส เราจะกำหนดเป็น ยู เอส อะไรบ้างของพี่องุ่นจะเริ่มจากศูนย์ อกเอวสะโพกเท่าไหร่พี่องุ่นจะใส่ไว้ในคำอธิบายสินค้า แล้วก็ตารางสินค้าค่ะ ที่ใส่ไปในรูปภาพด้วย ก็จะใส่ตั้งแต่ ศูนย์ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ นะคะ ของพี่องุ่นจะมี แปด ไซส์ แต่ของคนอื่นมีหลายไซส์ก็ได้นะคะ ถ้า made to order แต่ของพี่องุ่นเปลืองขนไง ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน แต่ถ้าเกิดเขาสั่งมา over กว่านี้ก็จะคิดราคาพิเศษเขาไปอีกนะคะ ซึ่งเขายอมจ่ายอยู่แล้ว คนอเมริกาที่ตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆค่ะ ราคาสินค้าอันนี้จะต้องบวกค่าส่งไปด้วยนะคะ เพราะของพี่องุ่นน่ะจะบวกลงไปในในรายการสินค้าด้วยอะค่ะว่าสมมติค่าส่งพี่องุ่นประมาณพันหนึ่งก็จะ Express เนาะก็จะเป็นส่งฟรีทั่วโลกค่ะ อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกอันที่เราเขาให้ลงในมือถือนะคะ อันนี้ลงในมือถือเนาะต่อไปก็เป็น Publish ไปเผยแพร่แล้ว เห็นไหมคะวิธีลงเสื้อเกาะอกขนนกแบบง่ายๆด้วยมือถือเครื่องเดียวนะคะ เพื่อนๆที่มีสินค้าหรือว่ามีผลิตภัณฑ์แฮนด์เมดอะไรนะคะที่ยังไม่เคยเปิดร้านหรือก็ลองเปิดร้านแล้วก็ลงสินค้าดูก็ได้นะคะเพราะว่ามันลงไปเนี่ยมันก็เสียค่าใช้จ่ายแค่ต่อชิ้นนะคะประมาณหกบาทเองค่ะมันไม่แพงเลยแล้วก็เวลาตั้งสี่เดือนน่ะ ถ้า สินค้าอันนี้มันหมดอายุใช่ปะ รีใหม่เนี่ย รีนิวใหม่เนี่ยก็คือก็เสียแค่อีกหกบาท แล้ว Etsy นะเขาดีอย่างตรงเขาไม่เก็บค่าแรกเข้าอะค่ะคือก็ขายไปเรื่อยๆอะขายได้เราก็โดนหักเปอร์เซ็นต์แค่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็โดน PayPal อีกประมาณถัวๆเนาะก็ประมาณ สี่จุดสี่ ก็ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะรวมแล้วก็ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ในการโดนหัก เปอร์เซ็นต์ในการขายซึ่งพี่องุ่นมองว่ามันเป็นอะไรที่สำหรับ เอส เอ็ม อี หรือมือใหม่อย่างเราอ่ะมันเอาไปลงขายอ่ะมันแทบไม่มีความเสี่ยงไม่มีต้นทุนอะไรเลยอ่ะคือขายได้ถ้าเป็นสินค้าแฮนด์เมดเราค่อยเอาเงินที่ขายได้นั่นน่ะไปซื้ออุปกรณ์แล้วก็อะไหล่แล้วก็เอามาทำของแล้วก็ส่งให้ลูกค้าเห็นไหมง่ายมากๆเลยนะคะโอเคนะคะวันนี้พี่องุ่นขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีเกร็ดความรู้อะไรในการขายของในการปั้นแบรนด์ให้ Go Inter นะคะ Follow พี่องุ่นไว้แล้วก็กด Subscribe ไว้นะคะวันนี้บ๊ายบายสวัสดีค่ะ